นอกจากนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องท้องผูกไม่ยากเลยค่ะนะคะหมอดาวมีเคล็ดลับแนะนำค่ะ อย่างแรกนะคะที่คุณต้องมีก็คือ คุณจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ คุณผู้หญิงค่ะ หนึ่ง ลิตรขึ้นไปนะคะ หนึ่ง ลิตรนะคะจำไว้ค่ะ ถ้าจะให้ดีประมาณลิตรครึ่งถึง สอง ลิตร ในคุณผู้ชายนะคะก็จะประมาณ สอง ลิตรถึง สาม ลิตร และก็อย่างที่สองก็คือต้องมีสิ่งนี้ค่ะกล้วยค่ะ กล้วยคืออะไร กล้วยคือสัญลักษณ์ของใยอาหารนั่นเอง นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องรับประทานใยอาหารให้เพียงพอค่ะ กลุ่มผลไม้ที่มีใยอาหารสูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกล้วย แอปเปิล ฝรั่งนะคะ แต่ยังไงก็ตามต้องระวังเรื่องของน้ำตาลในผลไม้ด้วยนะ เพราะทำให้อ้วนได้เช่นเดียวกันค่ะ เน้นเป็นผักใบเขียว และสุดท้ายค่ะก็คือการเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายนะคะ เต้นซุมบ้า <laughs> ไม่ใช่แค่เต้นซุมบ้านะ แต่อย่างเงี้ยเนี่ยหมอดาวเมือกๆอย่างเงี้ยแปลว่าหมอดาวเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ มี สาม อย่างนี้จะลดปัญหาท้องผูก เมื่อลดปัญหาท้องผูกแล้ว ฉลาดหน้าใสไร้สิวเกิดขึ้นได้จริงค่ะ เพราะลำไส้ของคุณแข็งแรงค่ะ